ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www.mokose.com
www.mokose.com
โทร 0846132424
นี้ถือว่าเป็นวันเปิดตัววันแรกเลย
ไม่ได้เปิดตัวอะไรหรอกแต่ว่ารับงานคู่กันครั้งแรกค่ะ
ทำไมถึงยอมครับ
ก็หลังๆโดนปาปารัสซี่บ่อยค่ะตามหน้าโรงหนังบ้าง เกมโซนบ้าง เรารู้สึกว่า ทำไมถ่ายภาพแบบแอบถ่ายพวกเราแล้วมันเราไม่สวยไม่หล่อกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอารูปมาลงมันตังเราก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เอ๊ะหรือว่าเรามาให้เขาถ่ายดีๆเราก็ makeup ดีๆแบบสวยๆหล่อๆแล้วเราก็ได้ค่าขนมด้วยดีไหม
รับทั้งคู่ไม่ต้อง up ค่าตัวเพิ่มได้ไหมคะ
เอาก็ต้องมีสิคะ มีไหม จริงๆของเมย์คงจะเท่าเดิม แต่ก็คงจะให้ปาล์มเขาเพราะเขาหน้าใหม่ค่ะ
แล้วได้ส่งปาล์มให้เมย์เก็บหรือว่าอะไรคะ
เอาก็ต้องเมย์สิคะ
มีต้อง train ต้องอะไรเตรียม
ย
อมให้เขารับซองแทนไหมคะ
ปาล์มก็ยอมครับก็ดูแล
ครับเขากล่อมนานไหมครับปาล์มกว่าจะยอมคู่กันได้เนี่ยที่ใครกล่อมครับ
ก็ตอนแรกก็มีก็ให้ มางานนี้ครับเพราะตอนแรกปาล์มอยู่เชียงใหม่ ต้องเปลี่ยนไฟมา <laughs> นี้เลย
มางานนี้เลย
ตื่นเต้นยังไงบ้างไหมคะ
ก็ เฉยๆแล้วครับเห็นตามโรงหนังก็มาเต็มแล้ว
แล้วเป็นไงบ้างครับได้ออกคู่เป็นไงบ้างครับปาล์ม
ก็โอเครู้สึกดีครับก็ดี
ดีที่
ได้ทุกคนได้รู้ว่าเราเป็นแฟนกัน
เตรียมตอบคำถามสื่อมายังไงบ้างไหม
ไม่มีเลยครับ ก็สดๆเลย
หลายคนมองว่านี่พี่เมย์เรียบร้อยจังเลย
แอปค่ะ แอปเด็กด้วยค่ะ
เมย์แอบมีสอนแบบการให้สัมภาษณ์อะไรอย่างนี้บ้างหรือเปล่า
ก็ก่อนเข้ามาตรงนี้เมย์ก็แบบนี่ตอบดีๆนะ แค่นี้เองค่ะ
อย่างนี้รับงานคู่แล้วแฟชั่นคู่อะไรอย่างนี้ล่ะคะ
แฟชั่นคู่เหรอยังไม่มีอะค่ะต้องดูก่อนเพราะว่า ดูว่าเราทำได้ไหมถ้าดูแล้วมันไม่เหมาะกับเราก็อย่าดีกว่าค่ะปาล์มเขาก็เป็นนักธุรกิจไม่อยากให้เขาเสียภาพมากค่ะก็อาจจะนานๆมาทีก็พอแล้วเดี๋ยวดูก่อนค่ะว่าเป็นยังไง
อีเวนต์ติดต่อมาเยอะไหมคะ
เยอะมากติดต่อมานานแล้วแต่ว่าไม่เอาค่ะแต่ช่วงนี้คือมีภาระค่ะมีหมาอีก2ตัว แล้วมันก็ตัวโตเร็วมากอาหารมันก็แพง
เมย์ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ผมก็เช็ดระเบิดอย่างเดียวทั้งวัน
ครับผม
ช่วง
กิจกรรมหลักก็คือจริงๆแล้วเขาทำงานทุกวันเมย์เองก็ทำงานเยอะ แต่ทุกวันพฤหัสหรือวันเสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดว่างเราก็จะมาดูหนังอะเราชอบดูหนังมากค่ะ ดูกับทุกเรื่องเลยตอนนี้ที่มีอยู่ที่ฉายอยู่ดูกับหมดแล้วอะ
ครับ
ก็เลยโดนแชร์ภาพหน้าโรงหนังบ่อย
โดนบ่อยมากค่ะ
อาจจะถามปาล์มนิดนึงครับคบมาขนาดนี้แล้วเป็นยังไงบ้างกับสาวเมย์
ก็ดีครับรู้สึกดี
เป็นยังไงครับดียังไงประทับใจน่ารักอะไรยังไง
ก็เขาเต็มใจนะครับทางทำก็แบบมุ่งมั่นนะฮะทำอะไรก็จะทำให้ตลอดเวลานะฮะ
น่ารักไหมครับ
น่ารักครับน่ารัก
หลายคนแบบว่าพูดถึงอายุกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหายังไง
อุ้ยคนอื่นเขาห่างกันเยอะแยะแต่เขาไม่บอกกันมากกว่า บางคู่แต่งกันไปเขาก็ห่างกันเยอะกว่านี้ก็มีอะค่ะ
อันนี้ห่างกันกี่ปีครับ
เราเปิดเผยอะ5-6 ปีก็ธรรมดา
ชิว
ไม่มีปัญหาเรื่องวัย
มีไหม
ไม่มีนะไม่มี
เนาะเขาไม่ดูเด็ก
มีแอปเด็กแอปเด็ก
ใครครับ
พอมันแก่แดดนะสิ
ใครเป็นผู้ใหญ่กว่ากันครับ
ก็ถ้าทางเป็นปลามากกว่านะครับ เมย์เขาปล่อยมาเต็มที่ผมก็
ปล่อยอะไรคะ
มีแบบห้ามเขาแบบแต่งโป๊หรืออะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็มีบ้างแต่ปาก็จะปล่อยให้เมย์มากกว่า แล้วธรรมชาติของเขาไปดัดอะไรเขามากเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาด่า
เดี๋ยวเขา
แต่มันตอนหลังเขาก็เซ็กซี่ขึ้นเยอะนะ
เห็น
พี่เมย์ตอนนี้เขาแบบว่าทางพี่ปาเขาก็ไฟเขียวเราถ่ายเซ็กซี่ได้แต่ว่าเราแบบเอ๊ะยังไม่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยว่าเกรงใจหรือเปล่า
ไม่หรอก เกรงใจอยู่แล้วให้เกียรติด้วยค่ะ แต่ว่าเราก็ถ่ายบ่อยแล้วเนาะคือเคยถ่ายมาแล้วอ่ะอยากทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่อยากจะให้มันติดภาพอยู่ภาพเดียวอะค่ะเหมือนเล่นละครก็อยากเล่นหลาย ๆ บทช่วงนี้ก็จะเว้นแล้วก็จะคอยดูว่ามีบทไหนที่แบบคนดูยังไม่เห็น ถ้ามีอะไรใหม่ ๆ ก็จะรับค่ะ
มีพาไปเจอคุณพ่อคุณแม่หรือยังครับ
ก็ทานข้าวกับครอบครัวเขาบ่อยค่ะ
เห็นเมย์เคยพูดว่าคนนี้แหละคลิกที่สุดแล้วเนาะ
ก็น่ารักที่สุดละ
เอ้ยแล้วปาล์มแล้วคนนี้ใช่เลยไหมใช่คนที่
ก็ใช่ครับดีที่สุด
หมายมั่น
คุณแม่ว่าไงบ้าง
อะไรนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
ก็เข้ากันได้ดีครับ ก็เฮฮาปาร์ตี้ด้วยกันตลอด
แสดงว่าวันนี้พี่เมย์มั่นใจสุดๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยควงใครออกงานแบบนี้เลย
ก็ไม่ได้มั่นใจหรอกค่ะ
แน่
แต่เสียงอ่อยนะ
แต่ตอนนี้ก็รักที่สุด
แต่ถึงขั้นแบบอยากแต่งงานด้วยเลยนะเคยพูดอยู่
พูดได้ขนาดนี้
ใช่ป่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของอนาคต ถ้าได้ก็ดี
อะไรในตัวเขาที่ทำให้เรามั่นใจขนาดนี้พี่
ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ชอบที่เขาเป็นแบบนี้
ดอกไม้สามช่อจากงานแต่งจะเป็นผล
อุ้ยเกินค่ะเกิน
เกินสามแล้วเจ็ดแล้วแล้วปาล์มแล้วครับไปสาวแย้มขนาดนี้นะ
ก็ดูแล้วแต่อนาคตนะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ
แล้วถือว่าตอนนี้วันนี้คือ
ก็ดีที่สุดของผมอยู่แล้ว
สักกี่ปีดีคะ
ผมไม่ทราบครับ ตอนนี้ผมก็เก็บตังค์แล้วก็เก็บระเบิดอยู่ครับ ตอนนี้ระเบิดเพียบครับที่บ้านต้องไปเก็บต่อ
ช่วยเลี้ยง
ช่วยเลี้ยงกัน
คุยกันเรื่องงานของงานแต่งไหม
เราก็คุยกันว่าเราจะเก็บเงินกันที่เยอะที่สุดนะคะ ถ้ามันพร้อมเมื่อไหร่เราก็ถ้าเรายังรักกันเหมือนเดิม มันก็อาจจะมีค่ะ
แปลว่า
คิดไหมครับว่าสักกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
ตอบไม่ได้อ่ะ ก็เก็บเงินเร็วๆสิ
เมย์คะแบบเรียกแทนกันว่าอะไรคะตัวเองหรือแบบอะไรที่รักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่บอกค่ะ
ไอ้ยา
เรียกชื่อ
แล้วปาล์มเรียกเมย์ว่าอะไรอะครับ
ไม่บอกครับไม่บอก
เอาไว้อีเวนต์หน้าจะบอก
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว